สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ตรงกับวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งวันนี้ทางช่องก็ยังอยู่กันที่ข่าวของทางธนาคารออมสินกันอีกหนึ่งคลิปนะคะ ซึ่งมาตรการในการฟื้นฟูเศรษฐกิจของทางธนาคารออมสินที่ออกมาช่วยเหลือเยียวยาสำหรับการแพร่ระบาดไวรัสโควิดระลอกใหม่นั้นนะคะ ก็หนึ่งในนั้นก็จะมีการปล่อยสินเชื่อค่ะ ก็จะมีสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับคนที่มีอาชีพอิสระนะคะ วงเงินสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็จะมีสินเชื่อเสริมพลังฐานรากนะคะสำหรับคนที่มีอาชีพประจำค่ะ วงเงินสูงสุด ห้าหมื่น บาท ซึ่งทางธนาคารออมสินนะคะ เขาได้เปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ค่ะ ซึ่งเป็นแอปโอนเงินของทางธนาคารออมสินนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาตอบข้อสงสัยสำหรับท่านไหนนะคะ ที่สอบถามกันเข้ามาว่า ครั้งแรกนะคะ ที่เคยกู้เงินกับทางธนาคารออมสินนะคะ ได้มาแล้วนะคะ ทางธนาคารออมสินอนุมัติมาแล้ว หนึ่งหมื่น บาทสำหรับการแพร่ระบาดไวรัสโควิดรอบแรก ทางธนาคารออมสินอนุมัติเรียบร้อยแล้ว แล้วอยากจะไปปิดวงเงินตรงนั้น แล้วจะมาลงทะเบียนในการขอสินเชื่อเสริมพลังฐานรากในรอบนี้ได้หรือไม่นะคะคำตอบก็คือไม่ได้นะคะสำหรับการขอสินเชื่อนะคะ จะผ่านการพิจารณาหรือไม่ อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับหลักเกณฑ์ แล้วก็การตัดสินใจของทางธนาคารนะคะ ว่าท่านมีคุณสมบัติเข้าเกณฑ์ตามที่ทางธนาคารเขาได้ระบุไว้หรือไม่นะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะ ใครที่กู้เงินกับทางธนาคารออมสิน หนึ่งหมื่น บาทมาแล้วนะคะ ท่านจะไม่สามารถที่จะลงทะเบียนในการขอสินเชื่อเสริมพลังฐานรากในรอบนี้ได้ค่ะ สำหรับท่านไหนนะคะ ที่อยากทราบข้อมูลด้านใดก็ขอให้เม้นไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวทางช่องจะพยายามหาข้อมูลแล้วก็มาตอบคำถามให้กับท่านอย่างเร็วที่สุดนะคะ แต่ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดคำพูดตรงไหนไม่สุภาพต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ทางช่องต้องขอแจ้งก่อนนะคะ ว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับทางธนาคารออมสินเลยนะคะ แค่เป็นสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารเผื่อจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่เขากำลังตามหาข้อมูลอยู่เท่านั้นเองนะคะ หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์ไปให้กับท่านอื่น เขาจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารพร้อมเพรียงกันนะคะ แล้วก็ครั้งหน้าจะมีข่าวสารอะไรมาอัปเดตอีกนั้นฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านผ่านพ้นวิกฤตแบบนี้ไปด้วยกันนะคะ แล้วพบกับการอัปเดตข่าวครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ